สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตวิดีโอลูกแม่สำลีกันบ้างนะคะเนาะก็วันนี้ลูกแม่สำลีเขาได้อายุหกวันแล้วนะคะ ชุดนี้ก็จะมีตัวผู้หนึ่งตัวเมียสี่นะคะ ติดจองแล้วตัวเมียสองตัวเนาะตอนนี้ยังว่างเปิดจองเออตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองนะคะ ลูกค้าเนาะ ก็น้องน้องก็จะพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่สามสิบกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเนาะอ่าเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวดุกดิกดุกดิกเลยนะคะแต่อ้วนเลยค่ะ กินนมแม่เก่งนะคะ เนาะก็มีคุณยายจองแล้วหนึ่งตัวเอ่อคิวหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณสมเกียรติคิวสองเนาะตัวเมียนะคะ อ่าโอเค นี่ตัวเมียนะ หกวันแล้วค่ะ อ้วนเลย ตัวที่สองตัวผู้นะคะอ่าแม่เขา อ่าตัวที่สามนะคะ ตัวผู้ตัวเมียค่ะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวเมียค่ะ อ้วนๆทุกตัวเลย ตัวที่ห้านะคะ ตัวเมียค่ะ อ่า โอเคนะเด็กๆก็แข็งแรงกันดีทั้งห้าตัวนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้เขากินนมแม่ก่อนเนาะ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ